สวัสดีทุกคนคือจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยพี่นิวล่องหนอยู่นะ แต่ว่าในคลิปนี้ไม่ได้มาทำคลิปล่องหน แต่ว่าจะใช้ตัวละครล่องหนที่พี่นิวเนี่ยเคยทำคลิปไปแล้ว เอามาแต่งเป็นผีกระสือกัน ปกติเนี่ยพี่นิวแต่งเป็นผีกระสือมาก็หลายคลิปแล้ว ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้มั่นใจว่าเราเนี่ยจะแต่งเป็นผีกระสือได้เนียนมากๆ แต่บอกก่อนนะว่าไม่จำเป็นต้องมี headless ก็ได้นะทุกคนนะ ก็สามารถแต่งเป็นผีกระสือได้ อันดับแรกเลยให้ทุกคนเนี่ยทำเป็นตัวล่องหนก่อนนะ ไปที่ไอเทมเสริมตรงนี้ แล้วคราวนี้ก็ไปตรงคำว่าด้านหน้า คือทุกคนเนี่ยต้องมีไอเทมนี้ก่อนนี่ ไอเทมนี้นะเดี๋ยวบอกให้ว่าไอเทมนี้มันชื่อว่าไอเทมอะไร มันชื่อว่าไอเทมมหาไทยสดวงเล็บโครงกระดูก ซึ่งมันเป็นไอเทมที่แบบว่าเหมาะกับการเอามาทำผีกระสือมากๆเลย หลังจากที่เราเนี่ยใส่ส่วนนี้เข้าไปแล้วก็จะเห็นว่าเหมือนกับว่าตัวเรามันลอยแล้วก็ไม่มีขาเห็นไหม ปกติพี่นิวแต่งเป็นกระสือเนี่ยมันจะเห็นขา แต่ว่าตอนนี้เราทำตัวล่องหนได้ มันก็จะไม่เห็นขาแล้ว และหลังจากนั้นก็ให้เราไปตรงใบหน้า แต่คราวนี้เนี่ยพี่นิวจะใส่หน้านี้เข้าไปนะ <laughs> ซึ่งเป็นกระสือหน้าแบบนี้อะ แล้วคราวนี้หลังจากนั้นเราก็ไปที่ทรงผม คือปกติเนี่ยผีกระสือเนี่ยมันจะมีผมยาวใช่ไหม แล้วคราวนี้พี่นิวก็มีทรงผมทรงนี้พอดี นี่บอกเลยว่าแต่งแค่นี้แหละ คุณก็เหมือนผีกระสือลอยได้แล้ว เอาแหละเดี๋ยวเราจะลองแต่งเป็นผีกระสือแบบนี้นะ เข้าไปในบรู๊คฮาเว่นกันดู ดูนะว่าจะเป็นยังไง บอกเลยว่าการแต่งเป็นผีกระสือในปีนี้เนียนมากๆ และตอนนี้ผีกระสือก็เข้ามาในบรู๊คฮาเว่นแล้ว แต่คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากให้ผีกระสือเนี่ยลอยแบบเนียนๆเนี่ย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผีกระสือเรายังดูเหมือนวิ่งอยู่ใช่ไหม ก็ให้แบบว่าทำการมาคลิกตรงนี้ แล้วคราวนี้ก็มาคลิกตรงท่าทางแอนิเมชัน และหลังจากนั้นก็ไปคลิกตรงท่าวิ่งตรงนี้ และคราวนี้ก็เปลี่ยนท่าวิ่งเป็นท่าพ่อมด แต่ถ้าเกิดใครเล่นในมือถือเนี่ยก็เปลี่ยนทั้งท่าเดินแล้วก็ท่าวิ่งก็ได้นะ คือตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นท่าพ่อมดแล้วใช่ไหมนะทุกคนดูเห็นไหม มันก็จะดูเหมือนกับว่าผีกระสือลอยได้แบบนี้เลย โอ้มันเหมือนกับว่าเราคือผีกระสือที่เข้ามาล่องลอยใน map Brookhaven จริงๆนะ แล้วก็รู้สึกว่าในเซิร์ฟนี้มีคนไทยด้วย ร้านหมูกระทะหลังที่สิบแปด โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเยี่ยมเยือนร้านหมูกระทะหลังที่สิบแปดกันดีกว่า เดี๋ยวเราแบบว่าลองเป็นกระสือลอยเข้าไปกินหมูกระทะแล้วกันนะ ดูเหมือนกับว่าไม่กลัวกันเลยนะ ในขณะที่คนที่แต่งตัวเป็นลูกเสือนั้น เดินเข้ามามอง เดินเข้ามามอง เดินเข้ามาใกล้ คือจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นเจ้าของร้านหมูกระทะ แต่ดูเหมือนกับว่าเธอเนี่ยกำลังแบบว่ายืนรับออเดอร์อยู่ แต่เธอเห็นหรือไม่ว่าตอนนี้มีผีกระสือได้เข้ามาในร้านหมูกระทะของเธอ แต่ก็ดูเหมือนกับว่าคนไทยเนี่ยไม่แตกตื่นกับผีกระสือเลย อาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยคุ้นเคยกับผีกระสือหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วคราวนี้เราก็เลยบอกกับคนนี้ว่าขอนั่งกินด้วยได้ไหม ขอนั่งกินด้วยได้ไหมจ๊ะ แล้วเขาก็บอกว่าได้ ได้ด้วย <laughs> สมมุติว่าถ้าเกิดผีกระสือลงกระทะไปเป็นยังไง โอ้โห ไฟไหม้เลย ผีกระสือไฟไหม้เลย <laughs> มันน่าอารมณ์เหมือนกับว่าผีกระสือโดนเผาอะสรุปแล้วคนไทยทั้งสามคนนี้ไม่ได้มีความกลัวผีกระสือแต่อย่างใดงั้นเดี๋ยวเราล่องลอยไปที่บ้านหลังอื่นดีกว่าเพราะว่าบ้านหลังนี้ไม่กลัวแล้วก็มีคนมาเขียนป้ายตรงนี้ว่าบ้านยี่สิบสี่มีผีจริงปะเนี่ยอย่าหลอกกันนะเพราะว่าผีกระสือก็อยากเจอผีเหมือนกันบ้านยี่สิบสี่ก็ตรงนี้นี่ว่าเอ้าสงสัยว่าหลอกกันแล้วหรือว่าเจ้าของออกไปแล้วก็ไม่รู้แล้วตอนนี้ก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟเวอร์บ้านที่สิบเจ็ดเป็นเรือนผีเสื้ออ่าผีเสื้อใช่ไหมไม่ใช่ผีนะรู้สึกว่าในเซิร์ฟนี้คนไทยก็เยอะเหมือนกันบ้านที่สามสิบห้ามีหมูเด้งอ้าวเป็นไงกระสืออยากเจอหมูเด้งกระสือขอมาดูหมูเด้งสักหน่อยอ่าดูเหมือนกับว่าพวกเขากำลังทำการสร้างสวนสัตว์มาลุ้นกันว่ากระสือจะโดนแบนไหมแล้วเขาจะกลัวกระสือไหมอ๋อนี่ไงหมูเด้งอยู่นี่โอ้โหหมูเด้งกำลังแบบว่ายืนอ้าปากเลยไม่รู้ว่าอ้าปากตกใจกระสือหรือว่าอะไรแล้วคราวนี้กระสือก็เข้ามาดูหมูเด้งใกล้ๆโอ้โห แล้วหมูเด้งก็บอกว่าอะไรเนี่ยอ้าผีกระเชอผีกระเชอผีกระเชอหมูเด้งกลัวผีกระสือ <laughs> เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นหมูเด้งอย่ากลัวผีกระสือและนี่คงจะเป็นแบบว่าพี่เลี้ยงหมูเด้งหรือว่าเจ้าของบ้านใช่ไหมผู้หญิงคนนี้อย่าแบนผีกระสือนะผีกระสือก็อยากดูหมูเด้งเหมือนกันออกไป ออกไปหมูเด้งไล่เราบอกว่าเราออกไป อ๋อพี่เลี้ยงหมูเด้งบอกว่าห้ามเข้ากรงเขาบอกว่าห้ามเข้ากรงโอเคหมูเด้งไม่ได้กลัวเราใช่ไหมเพียงแต่ว่าเราเข้าไปในกรงใช่ไหมแล้วหมูเด้งก็บอกว่าน่ากลัว หมูเด้งบอกว่าเราน่ากลัวน่ากลัวตรงไหนเนี่ยฮะเอาอะไรมาน่ากลัวแต่เราชอบหมูเด้งนะถึงแม้ว่าหมูเด้งจะบอกว่าเราน่ากลัวด้วยความที่เราเจอหมูเด้งแล้วเดี๋ยวขอแบบว่าเซลฟี่กับหมูเด้งสักหน่อยนะเซลฟี่หน่อยนะหมูเด้งหมูเด้งหันมาหน่อยดิอ่ะหมูเด้งหันมาโอเคหมูเด้งรู้งานมากหมูเด้งหมูเด้งมาถ่ายกันแล้วก่อนโอ้โหหรือว่าตอนนี้หมูเด้งหิวหรือเปล่าเนี่ยถือถาดข้าวมาแล้วแต่ก็นั่นแหละผีกระสือก็ยังไม่โดนแบนอาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยคุ้นเคยกับผีกระสือนั่นเองนอกจากเราเจอหมูเด้งแล้วเรายังเจอโคโจชิโนบุจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรด้วยนี่โอ้บอกเลยว่าผีกระสือเข้ามาในเซิร์ฟนี้เจอแต่คนดังอย่าบอกนะว่าชิโนบุกลัวผีกระสือเนี่ยอ๋อที่เขาเขียนว่าเรือนผีเสื้อคือเรือนของชิโนบุนี่เองเพราะว่าชิโนบุเนี่ยเป็นปราณแมลงแล้วคราวนี้กระสือก็บอกว่าชอบชิโนบุอ่ะเดี๋ยวนะเราพิมพ์ผิดเป็นชิโนบุ <laughs> คือจะบอกว่าผีกระสือมีชิโนบุเป็นไอดอลนะแล้วชิโนบุก็พิมพ์มาว่ามากินหมูเด้งเหรอคะ <laughs> ชิโนบุนึกว่าเราจะมากินหมูเด้งไม่จ้าผีกระสือตัวนี้กินผักผลไม้และคราวนี้เราก็มาเจอคนไทยอีกแล้วเขาเขียนว่าเขาเป็นหมอใหญ่เดี๋ยวผีกระสือขอทำการกดกิ่งก่อนนะติ๊งตองดูซิว่าจะให้ผีกระสือเข้าไปหรือเปล่าเพราะว่าเป็นคนไทยยังไงก็ต้องรู้จักผีกระสือแล้วตอนนี้พวกเขาก็มายืนตรงประตูกันแล้วมาลุ้นกันว่าพวกเขาจะกลัวเราไหมอยากรู้ว่าใครก็เปิดมาสิจ้าติ๊งตองเปิดสิจ้าอ้าวดูเหมือนกับว่าเขาแบบว่าขึ้นไปบนบ้านแล้วแสดงว่าพวกเขาไม่ยอมเปิดประตูให้ผีกระสือเข้าไปงั้นผีก็ อุ๊ยโอ้โหเราเข้ามาตรงนี้พอดี <laughs> จะบอกว่าผีกระสือวาร์ปเข้าไปตรงที่เจ้าของบ้านยืนอยู่พอดีอะไรมันจะโป๊ะเชะขนาดนั้นโอ้โหบ้านที่สิบเจ็ดขายของเสร็จอ้าวเดี๋ยวสงสัยไม่ขายแล้วป้ายหายเฉยประกวดนางงามหลังที่สิบเก้าอ้าวไปดูสักหน่อยประกวดนางงามหลังที่สิบเก้าไหนผีกระสือขอไปเยือนหน่อยซิโอ้โหเหมือนกับว่ากำลังแบบว่าจัดการประกวดนางงามอยู่เลยแต่งได้แบบอลังการมากอุ้ยบ้านหลังตรงข้ามนี่คืออะไรเนี่ยโอ้มาเจอบ้านผีสิงโอ้โหเหมาะเลยเหมาะกับการที่ผีกระสือแบบเราเข้าไปอยู่ผีกระสือขอเดินแบบด้วยได้ไหมโอ้โหดูดิคิดว่าตรงนี้น่าทำเป็นรันเวย์ตอนที่แบบว่าตอนเดินแน่เลยเนี่ยตรงนี้เออทำดีทำดีทำดีหรือยังไงอย่าแบนเด้อเออไม่ต้องตกใจนะคนไทยคนไทยด้วยกันใจเย็นนะอย่าเพิ่งเอาปืนออกมานะกระสือไม่กลัวปืนจ้ากระสือตุยแล้วเห็นไหมว่าผมถืออะไรเนี่ยเห็นเปล่าเห็นเปล่าผมถืออะไรก็เลยบอกไปว่าอ๋อถืออมยิ้มใช่ไหมนะถืออมยิ้มหรือเปล่า แต่ยังไงซะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ไม่กลัวกระสือแล้วก็แบนกระสือนะแต่ถ้าเกิดเราลองใส่หัวเข้าไปแบบนี้เออมันก็ดูน่ากลัวไปอีกแบบหนึ่งนะทุกคนดูเหมือนกับว่าเธอคนนี้กำลังทำอะไรก็ไม่รู้ผีกระสือก็เลยบอกว่าสนใจมาร่วมธุรกิจกันไหมจ๊ะทำงานวัดแล้วก็มีการโชว์ตัวกระสือสนใจไหมจ๊ะอ้าวพอเวลาเรากดวิ่งเนี่ยก็จะเห็นเหมือนกับว่ากระสือแบบว่าล่องลอยได้ไวขึ้นทุกคนมันเหมือนผีกระสือจริงๆนะเนี่ยเออเนี่ยพอเรากดวิ่งอ่ะมันจะเหมือนกับว่ากระสือวิ่งไล่คนน่ะและตอนนี้เราจะทำเป็นซุ้มผีกระสือเหมือนกับว่าถ้าเกิดใครแบบว่าอยากมาดูผีกระสือเนี่ยก็ต้องมาที่ซุ้มนี้มาดูกันนะว่าจะมีใครแบบว่าอยากมาดูผีกระสือที่ซุ้มผีกระสือหรือเปล่าและตอนนี้ก็มีคนสนใจแล้วนี่มีคนนึงเดินเข้ามาในซุ้มผีกระสือคือจะบอกว่าอันนี้เป็นซุ้มผีกระสือที่สามารถมาถ่ายรูปกับกระสือได้หรือว่าพวกเขากลัวหรือเปล่าเลยไม่กล้าเดินเข้ามาคือจะบอกว่าเราจะชวนคนนี้มาเซลฟี่ด้วยแต่ว่าทำไมเขาต้องหนีเราด้วยล่ะเนี่ยทำไมเขาต้องหนีเราด้วยเฮ้ยรอก่อนมาเซลฟี่กับผีกระสือก่อนทำไมต้องวิ่งหนีเราด้วยอ่ะเราน่ากลัวตรงไหนเนี่ยตอนแรกขี่สเก็ตบอร์ดตอนนี้ปั่นจักรยานแล้วเดี๋ยวรอก่อนรอผีกระสือก่อนและตอนนี้ก็เป็นตอนคืนบอกเลยว่าบรรยากาศให้มากๆและในคลิปนี้พี่นิวก็ได้มาลองแต่งเป็นกระสือปี สองพันยี่สิบสี่ ใน Roblox แล้วก็เอามาเล่นใน Brookhaven จะบอกว่าปีนี้เราเป็นกระสือได้เนียนมากๆแต่ว่าจะเนียนกว่านี้ถ้าเกิดมันสามารถลอยสูงๆได้แต่ก็ต้องมาลุ้นกันว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นั้นผีกระสือจะเนียนกว่านี้อีกหรือไม่ไม่แน่นะในอนาคตเนี่ย Roblox อาจจะมีแบบว่าตัวละครผีกระสือก็เป็นได้สุขสันต์เทศกาลวันฮาโลวีนระวังผีกระสือจะไปกินหมูเด้งเดี๋ยวเราลองเข้ามาในบ้านหลังนี้ดูแล้วกันเนาะดูซิว่าเขาจะกลัวไหมเนี่ยเราเป็นกระสือที่กินผักผลไม้นะอย่ากลัวแล้วก็อย่าแบนนะอย่าแบนกันนะ อ้าวจะบอกว่านายคนนั้นโดนแบนซะงั้นแต่ว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ไม่แบนกระสือดูสิเราถามเธอว่ากลัวไหมจ๊ะเธอไม่ตอบแต่ว่าเธอเดินเข้าหาผีกระสือขอบคุณมากเลยนะที่เอ็นดูผีกระสือแบบเราบอกเลยว่าเราเป็นผีกระสือที่กินผักผลไม้จ้า